ลำหน้าบอก
ไม่ ทางสุรินทร์ทำออก
มันไม่มีคนพากย์บอก
ไม่มีข้างบนเขาไม่พากจ้ะไม่พาก
เฮ้ย
เรา อืม
เหนื่อยเลย
ต้องไปพากมันมวยเมื่อวานเนี่ย
เออ มวยภาคมันเนาะ
อืม มโหรีตีตี
ติ้งต่งติ้งตึง
นี่
คนยิ่งตีกันยิ่งแต่เร่งเครื่องอะ
กองเชียร์สุดยอดแล้วนี่เออ
เออไอ้มวยก็มัน นอกเลย
เออ
เฮ้ย โอ้เล่นต่อได้อะ
อืมไม่ฟาวหรอก
อืม ไม่ฟาวอ้าวลูกโอ้ย ไกลไป
โอ้ย
เออ
คนเชียร์จะขี้แตกขี้แตนเลย
คนเชียร์แทบขาดใจแล้วตอนนี้ อ่า
ฮัลโหลเนาะอาจจะจันฝั่งตะพาน่ะที่มีร่มอ่ะ เออ จอดหน้าสามแปดก็ได้ จอดหน้าอาคารก็ได้หน้าอาคารจองก็ได้
อืม เอาโคราช เออ ยังตามลูก
เอา
เข้าทางเราอีก
ส่งยาวในเป็นยัง
อ่ะ ไปไปไปหาเพื่อนลูก ไป เออ อ่า หมดเวลาครึ่งแรกนะคะ โคราชนำสุรินทร์หนึ่งศูนย์เวลาการ.
ไหนบอก